สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ปิดจ๊อบไปอีกหนึ่งงานครับตีสี่ครึ่งนะตีสี่ครึ่งเนี่ยเลิกกองเช้ามืดอีกวันปิดจบไปอีกหนึ่งโชว์ใหญ่ของบอสนกพงศกรโดยครูเบลอลังการงานโชว์นะครับเตรียมตัวเลยแล้วก็เตรียมร้องว้าวไปพร้อมๆกันในวันที่สี่ตุลาคมนี้นะเป็น ฤกษ์งามยามดีนะครับสำหรับการที่จะโชว์ให้แฟนคลับได้เห็นว่าเสียงวิหกปีที่ห้าเนี่ยพัฒนาการไปถึงไหนนะครับงานนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอนพ่อนกก็ ไม่ แสดงอิทธิฤทธิ์อะไรมากมายนะครับให้ทุกคนเห็นนะ <laughs> เพราะว่าเขาก็ต้องซุ่มซ้อมอยู่แล้วเพราะว่างานนี้มีเซอร์ไพรส์เราก็จะไม่เห็นภาพที่พ่อนกซ้อมเท่าไหร่แต่จะเห็นเหล่าศิลปินลูกน้องหรือคนในองค์กรเนี่ยช่วยกันสู้แล้วก็ช่วยกันสร้าง ตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะครับเพราะว่าการสู้การสร้างมันเป็นการช่วยเหลือกันนะทุกคนเนี่ยทำก็ทำไปเถอะนะเพราะว่าทุกคนสู้แล้วก็ทุกคนช่วยกันทำให้องค์กรเนี่ยเจริญ ก้าวหน้านะครับ ก็อยากให้ทุกคนสู้แล้วก็สร้างแบบนี้กันต่อไปนะช่วยกันสู้ช่วยกันสร้างให้องค์กรเจริญเติบใหญ่เจริญเติบโตใครเห็นก็เป็นที่รักนะครับเราจะสังเกตได้ง่ายเลยนะครับว่าแฟนคลับทุกคนไม่ทอดทิ้งเสียงวิหกทุกคนก็ต่างชอบแล้วก็อยากจะเห็นโชว์อยากจะดูโชว์แล้วก็อยากจะ เห็นงานคุณภาพของเสียงวิหกด้วยว่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะครับต่างคนต่างก็รอชมแล้วก็ทุกคนก็ส่งพลังใจให้กับครอบครัวเสียงวิหกว่าสุดยอดมากๆเลยงานนี้ต้องแบบมีน้องอาอายต้องมีอะไรที่เป็นจุดเด่นต้องมีอะไรที่เป็นเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับแฟนคลับก็ไม่ทอดทิ้งเขาก็ส่งกำลังใจมาอลังการงานสร้างจริงๆสุดยอดปังๆสุดยอดมากๆนะครับสู้แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ องค์กรองค์กรนี้ด้วยนะเพราะว่าเป็นองค์กรที่ก่อตั้งมาค่อนข้าง นานเหมือนกันนะครับเพราะว่าทุกคนต่อสู้กันมาโอ้โหสมัยตั้งแต่นกพงศกรกับแอนอรดีนะครับก็สู้กันมานานเลยนะฮะ จนมีนางเอกเวอร์ชั่นต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนมากระทั่งล่าสุดปีที่ห้าเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องเปิดตัวนางเอกใหม่นะแล้วก็โดยมีน้องอายกับพ่อนกยังคงเป็นเมนหลักนะครับในการเรียกคนดูเป็นธรรมดาของ หมอลำนะครับที่จะมีตัวเอกนะครับตัวรอง มีศิลปินเสริมทัพนะครับนะแต่ทุกคนมีความหมายกับองค์กรหมดมีความสามารถเท่าๆกันทุกคนแค่ยังไม่ถูกชายออกมานะครับแต่ว่ายังไงแอดดิวก็ขอทุกคนต่อสู้เนาะต่อสู้กับงานต่อไปเพราะว่าการต่อสู้กับงานการเอาใจใส่กับงานเนี่ยมันส่งผลถึงตัวเรานะถึงตัวเราโดยเฉพาะเลยไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้นนะครับคนที่เขามาดูเนี่ยเขาจะเห็น ถึงผลงานเราเองนะครับแต่ว่าตัวเราเองเราทำเราก็ได้ถูกไหมครับเราทำเราก็ได้ถึงตัวเรานะเราก็ต้องสู้ต่อไปนะเพราะว่าถ้าเกิดว่า เรามีงานติดต่อเข้ามานะครับ มีงานติดต่อเข้ามาเราก็จะมีเงินนะครับ ไว้สร้างอนาคตของตัวเราเหมือนกันนะก็สู้กันต่อไปแล้วกันสำหรับ งานปิดจ๊อบในครั้งนี้ ถือว่าเป็นโชว์ใหญ่ของบอสนกพงศกรเลยนะครับ แล้วได้ครูเบลอลังการงานโชว์มาควบคุมนะครับ การแสดงด้วยก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลย เพราะว่างานนี้มีการันตีอยู่แล้วว่าคุณภาพแน่นอนครับแก้วแน่นอนครับยังไงวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ